เอ้ยโยสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกมแพงนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงข้อมูลนะครับของเกม NBA 2K23 กันนะครับก็อย่างที่รู้กันนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยทาง 2K เนี่ยได้เปิด Pre-order ตัวเกม 2K23 ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมใครสนใจตัวไหนนะครับอยากจับจองตัวไหนก็เข้าไปเลือกซื้อกันได้นะครับเลือก Pre-order กันได้นะครับส่วนของแถมนะครับผมในแต่ละตัวในแต่ละ Edition นะครับไปดูคลิปก่อนหน้านี้เลยฮะสำหรับใครที่อยากรู้ว่าตัวไหนเนี่ยซื้อตัวไหนมันแถมอะไรบ้างเนี่ยสำหรับเนื้อหาของเราในวันนี้นะครับทาง 2K เนี่ยเขาบอกว่าข้อมูลตัวเกมนะครับผมเขาจะเริ่มอัปเดตให้ภายในเดือนหน้านะครับผมก็คือเดือนสิงหาคมนะครับจะเริ่มต้นกันที่ Gameplay Trailer นะครับผมมันจะมีอะไรเนี่ย Jordan Challenge อันนี้คืออะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็ต้องรอติดตามดูนะครับต่อมาก็จะเป็น My NBA นะครับผม My Team นะครับ My Career แล้วก็ The City นะครับแล้วก็จะมี and More ด้วยนะก็คือน่าจะมีข้อมูลอะไรเปิดเผยมากกว่านี้นะครับในเดือนหน้านะครับก็ว่ากันตามตรงตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรให้เห็นกันเป็นชิ้นเป็นอันนะครับผมแต่ว่าตั้งแต่ช่วงที่เกมได้เปิด Pre-order นะครับผมมันก็จะมีตัวเกม demo นะครับที่ทาง 2K เขาน่าจะเชิญชวนให้พวกที่เป็นนักบาสนะครับหรือว่าพวกที่เป็น influ ชื่อดังทางบ้านเขาอะนะให้ได้ไปทดลองเล่นกันนะครับผมมันก็จะมีภาพหลุดมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างที่เราเห็นกันไปนะครับว่ามันจะมี shot meter นะครับหรือว่าหลอดยิงนะครับผมหลอดยิงแบบใหม่นะครับเปลี่ยนทุกภาคนะฮะบางคนเล่นอันเก่ายังไม่ชินเลยเปลี่ยนใหม่อีกแล้วนะครับแต่ผมไม่มีปัญหาเพราะว่าผมปิดหลอดตลอดนะครับผมก็จะมีคนมาถามว่าเอ้าพี่ปิดหลอดแล้วพี่ดูยังไงครับพี่ยิงยังไงเราใช้วิธีการจำท่ายิงของตัวละครของเราเอานะครับผมว่าเราปล่อยบอลจังหวะไหนนะครับเทคตัวขึ้นยิงจังหวะไหนแล้วมันจะเขียวนะครับหรือว่าเปอร์เซ็นต์การลงมันจะเยอะเมื่อเราปล่อยปุ่มเมื่อไหร่นะครับมันอยู่ที่ความเคยชินแน่นี้นะครับส่วนตัวผมคิดว่ามันยิงเขียวง่ายกว่านะครับไม่รู้จริงหรือเปล่า <laughs> นะครับผมคิดว่าเวลาเราเปิดหลอดเนี่ยมันอาจจะไปเขาเรียกว่ามันอาจจะดึงสายตาเรานะครับผมทำให้เราต้องไปเพ่งมองตรงหลอดไงว่ามันจะเขียวตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเสียสมาธินิดๆอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะฮะโอเคสำหรับเนื้อหาของคลิปในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับพูดถึงเรตติ้งของนักบาสนะครับผมในเกมภาคใหม่กันนะครับคือปกติเนี่ยทุกภาคนะจำไม่ได้ว่าทุกภาคหรือเปล่านะคือภาคที่แล้วมันจะมีเรตติ้งนะครับผม overall ของนักบาสออกมาเป็น top 10 นะครับว่า 10 อันดับเนี่ยมีใครที่เรตติ้งสูงที่สุดในเกมบ้างนะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับผมสำหรับภาคที่แล้วนะครับอันดับ1เนี่ยจะเป็นเลบรอนเจมส์นะครับผม96นะครับมี KD 96นะครับยานิส96สตีเฟนเคอรี96นะครับคาวายนะครับ95นิโคลาโยคิช95นะครับเอมบิด 95 ลูก้าเนี่ย 94 นะครับ เจมส์ฮาร์เดน 94 แล้วก็อันดับ 10 เป็นดามิลิลลาร์ดนะครับผม 94 นะครับ อันนี้คือเป็น overall ตอนเกมจะเปิดตัวนะ คือหลังจากนั้นเนี่ยเวลาเราเล่นเล่นไปนะครับ ตามฤดูกาลตาม regular season นะครับ มันก็จะมีการอัปเดต มีการเปลี่ยนแปลงของค่าพลังของผู้เล่นนะครับผมในช่วงเวลาที่เราเล่นด้วยนะ ก็ยกตัวอย่างนะครับผม ยกตัวอย่างเวสต์บรูคนะครับ ตอนเกมออกค่าพลังน่าจะอยู่ที่ประมาณ 82 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ล่าสุด <laughs> อัปเดตล่าสุดค่าพลังอยู่ที่ 79 นะครับ เอางี้นะ คือก่อนหน้านี้มันจะมีภาพของพวกบรรดาเคอรี่นะเวสต์บรูคนะที่ออกมานะครับค่าพลังพวกนั้นเนี่ย มันยังไม่ใช่ Official นะครับ ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ Official เนี่ยยังไม่ได้มีประกาศเลยนะครับสำหรับค่าพลังของนักบาสในเกมภาค 23 นี้นะครับยังไม่มีที่เป็น Official แบบจริงจังนะ คือถ้าเห็นภาพจากไหนมาอันนั้นคือเป็น fake หมดนะครับก็คือ fan-made หมดเลยครับโอเค นี่คือค่าพลังของภาคที่แล้วนะครับเรามาพูดคุยกันถึงภาคนี้นะครับภาค 23 ภาคใหม่นี้นะคือก่อนหน้านี้ที่ผมบอกไปว่าเขาจะมี demo ให้ลองเล่นใช่ไหมมันจะมีภาพหลุดมานิดหน่อยนะครับมีภาพหลุดมา 4 ทีมนะครับที่เห็นค่าพลังนะซึ่งผมไม่แน่ใจว่าค่าพลังตรงเนี้ยมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหลังจากเกมออกอีกทีนึงนะครับอันนี้น่าจะยังไม่ official ซะทีเดียวนะครับแต่ว่าก็มีความเป็นไปได้ที่ค่อนข้างสูงนะเพราะว่าอันนี้ก็คือเกมตัวใหม่ที่พวกบรรดานักบาสหรือว่า influ ดังๆเขาไปเล่นกันนะครับแต่ว่าเขาไม่มีภาพอะไรให้ดูนะ ก็ค่อนข้างที่จะ secret นะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นความลับมากๆนะครับ แต่เขายังอุตส่าห์มีภาพหลุดมานะเลยฮะ มา เรามาดูกันที่ทีมแรกนะครับสำหรับ 2K23 นะครับค่าพลังนะฮะทีมที่เป็นแชมป์นะฮะในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับก็คือ Golden State Warriors นั่นเองนะครับผม โอ้โห Stephen Curry นะครับ 93เองอะนะฮะจากภาคที่แล้ว 96 ภาคนี้เหลือ 93 นะครับ อันนี้ใช่ไหมเนี่ยไม่รู้นะครับ แต่ที่เห็นตรงนี้คือค่าพลังของ Curry คือ 93 นะครับ นี่คือ MVP Final นะเนี่ยจอร์แดนพูนะครับค่าพลัง 83 นะครับเคลย์ทอมสันถ้าดูไม่ผิดนะเคลย์ทอมสันน่าจะ 80 นะครับแอนดรูวิกกินส์เนี่ย 83 นะครับเดรมอนกรีน 82ไหมหรือ 83 วะ 82 นะครับ อีกทีมหนึ่งจะเป็นฟีนิกซ์ซันนะครับผมคริสพอลเนี่ย 88 นะครับเดวินบุ๊กเกอร์ 89 นะฮะมิคาลบริเจตนะครับ 83 นะฮะเจคลาวเดอร์เท่าไหร่เนี่ย 76 นะครับ แล้วก็เดียงเดเอตันนะครับ 84 นะครับผมถ้าเทียบกับค่าพลังเมื่อภาคที่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูทีมกัน เอาเริ่มกันที่ Warrior ก่อนนะเนี่ย Warrior ภาคที่แล้วนะครับผมสตีเฟนเคอรีเนี่ยค่าพลัง 96 นะครับ ภาคนี้ลดไปเหลือ 93 วิกกินส์ตรงนี้เนี่ยมันคือค่าพลังล่าสุดของตัวเกมณตอนนี้นะครับที่อัปเดตล่าสุดนะครับก็จะมีบวก 1 ขึ้นมานะฮะเพราะว่าช่วยทีมเป็นส่วนหนึ่งในการพาทีมคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับก็เลยค่าพลังบวก 1 เป็น 84 นะครับก็ค่าพลังเริ่มต้นเนี่ยก็น่าจะ 83 นี่แหละนะครับเดรมอนกรีนนะครับ84 นะครับเกรทอมสัน 83 นะฮะพี่แกลดนะ <laughs> พี่แกลดนะครับผมค่าพลังนะครับจอร์แดนพูเนี่ย82 นะครับผมก็ บวกเพิ่มขึ้นมานะเด็กคนนี้นะครับส่วนคนอื่นเรามองไม่เห็นนะเราเห็นแค่นี้นะครับอีกทีมหนึ่ง Phoenix Suns Phoenix Suns เนี่ยภาคที่แล้วนะครับเขาเรียกต้องเรียกว่าภาคล่าสุดใช่ไหมเพราะว่าภาค 23 ก็คือภาคหน้าใช่ไหมเพราะว่ามันยังไม่ออกนะครับภาค 22 แล้วกันนะเรียกภาค 22 แล้วกันนะครับเดวิดบุ๊กเกอร์นะครับพลัง 91 นะครับผมคริสพอล 90 นะครับเอตัน9 86 นะครับบริดเจต83 เจคลาวเดอร์ 76 นะครับถ้าดูตรงนี้ก็คือคริสพอลลดไป 2 นะครับเดวิดบุ๊กเกอร์ลดไป 2 นะฮะเอตันก็ลดไป 2 นะครับมีบริดเจตที่เท่าเดิมนะครับแล้วก็เจคลาวเดอร์ที่เท่าเดิมนะครับมีอีกภาพหนึ่งนะครับผมเป็นทีมชิคาโกบูลส์นะครับกับบอสตันเซลติกนะครับถ้าดูในรูปเนี่ยลอนโซบอลจะอยู่ที่ประมาณ 81 นะครับโคตรชัดเลยนะภาพเนี่ยนะครับลอนโซบอล 81 นะครับแซคลาวีนน่าจะ 89 ไหมนะครับเดมาเดโรซาน่าจะ 88 นะครับไม่ 88 ก็ 89นะสองคนนี้นะครับแพทริกวิลเลียมส์นะครับเด็กคนนี้ 75 นะครับนิโคล่าวูเชวิชเนี่ย 82 นะครับทางฝั่งของบอสตันเซลติกนะครับมาคัสสมาร์ทเนี่ย 80 เจเลนบราวน์ 85 นะครับเจสันเททัม 91 นะครับอัลฮอร์ฟอร์ด 81 แล้วก็โรเบิร์ตวิลเลียมส์นะครับ 84 นะครับเจสันเททัมคู่ชิงเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับค่าพลัง 91 น้อยไปไหมเนี่ย <laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูของภาค 22 นะครับ Chicago Bulls Chicago Bulls เนี่ยเดโรซานภาค 22 นะครับค่าพลัง 90 นะครับหายไป 1 หรือ 2 นี่แหละนะครับส่วนแซคลาวีนนี่ 88 นะครับผมไม่แน่ใจว่าผมมองไม่ชัดอะในรูปเนี่ยไม่ 88 ก็ 89 นะครับก็อาจจะเสมอตัวนะแซคลาวีนนะครับส่วนวูเชวิตเนี่ยลดไป 1 จุดนะครับภาค 22 มี 83 เนี่ยลอนโซบอลนี่ 83 นี่คือบวก 1 นะเนี่ยคือถ้าไม่บวกนี่ 82 นะครับส่วนภาค 23 เนี่ยเหลือ 81 นะครับก็น่าจะด้วยอาการบาดเจ็บของเขาด้วยนะฮะมีผลไหมก็น่าจะมี <laughs> นะครับแพทริกวิลเลียมส์ภาค 22 ที่ 74 นะครับขึ้นมา 1 จุดนะเด็กคนนี้ อีกทีหนึ่งบอสตันเซลติกนะครับผมบอสตันเซลติกเจสันเททัม 90 นะครับผมในภาค 22 นะฮะภาคนี้ก็อัพขึ้นมา1 point นะครับเจเลนบราวน์ 86 อ้าวลดซะงั้นวิลเลียมส์นะครับ 82 นะครับวิลเลียมนี่ขึ้นนะขึ้นมา2 point นะครับอัลฮอร์ฟอร์ดก็ขึ้นนะครับ1 point นะมาคัสสมาร์ท 79 ขึ้นเหมือนกันนี่นะครับผมส่วนใหญ่ทีมบอสตันเซลติกค่าพลังอัปเกรดขึ้นนะครับก็ด้วยความที่ฤดูกาลที่ผ่านมาได้เข้าชิงใช่ไหมเอาแต่ว่าทำไม Golden State Warrior มันบางคนลดบางคนเพิ่มวะนะครับส่วนใหญ่เนี่ยตัวเก่านะครับเคอรี่ลดนะครับเคลย์ทอมสันลดนะก็ไปเพิ่มเด็กบางคนนะครับอย่างจอร์แดนพูอะไรอย่างเงี้ยนะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรตติ้งของบรรดา All Star ทั้งหลายแหล่นะครับในภาคที่ผ่านมาแล้วก็ภาคล่าสุดที่กำลังจะออกนะครับก็ทุกคนคิดว่า top 10 ตรงเนี้ยในภาคใหม่เนี่ยเขาจะได้ค่าพลังกันเท่าไหร่นะครับที่เราเห็นกันไปแวบๆก็จะมีเคอรี่ใช่ไหมที่ค่าพลังเหลือ 93 ซึ่งไม่แน่ใจว่าอันนั้น Official หรือยังนะครับผมคิดว่าตอนเกมออกเนี่ยน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเคอรี่เป็น MVP Final เนี่ยเหลือ 93 นี่คนไม่ยอมแน่นอนนะแฟนๆนี่ด่าเลยนะ นะครับน่าจะโดนด่านะฮะก็มาลองเดากันนะครับสำหรับภาค 23 นะครับว่าค่าพลังของแต่ละคนเนี่ยจะลดหรือเพิ่มยังไงนะครับเดี๋ยวมาคอยติดตามนะครับผมในเดือนหน้านะครับผมว่าเดือนหน้าน่าจะมีละพวกข้อมูลที่เป็น 2K Ratings Top 10 อะไรพวกเนี้ยนะครับเดี๋ยวมาคอยติดตามกันต่อกันแล้วกันนะครับผมโอเคสำหรับ part นี้นะครับตัดจบตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาต่อกันใหม่ในคอนเทนต์ครั้งหน้านะครับเหมือนเดิมครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามด้วยกันนะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเข้ามาดูใหม่เนี่ยกด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันไหน บ๊ายบายครับ